สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับหนูที่เพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ ศูนย์รวมรถแห่งคุณภาพดีเกรด A นะคะสำหรับใครที่มองหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะคะ แต่คุณภาพเกรด A นะคะ แนะนำเป็นที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมาเป็นคัน Toyota Revo นะคะ สองจุดแปด G ROCCO เลยนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ เป็นคันที่เพิ่งรับเข้ามานะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุชมารีวิวให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ห้าแสนเอ่อแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมเลขไมล์นะคะ ที่วิ่งใช้งานนะคะ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าน้อยนะมากๆเลยสำหรับตัวไมล์ที่วิ่งใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมารับดูรายละเอียดรอบคันของตัวรถคันนี้เลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกระจังหน้าสีดำเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำแล้วก็มาพร้อมตาสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมให้กับลูกค้าเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ มาพร้อมตัวระบายความร้อนด้านล่างเป็นสีดำแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ มาให้กับลูกค้าแล้วก็พร้อมไฟ Daytime เลยนะคะ แล้วก็มาที่ไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจาก Toyota เลยนะคะ แม็กสวยๆแม็กเดิมๆเลยนะคะ นี่คันนี้มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ นี่เลยด้านข้างถือว่าสียังสวยมากเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะ ถัดมากระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้ว เช่นเดียวกันนะจ๊ะ คันนี้แล้วก็มาพร้อมที่เปิดนะคะ เป็นสีดำให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะสำหรับตัวบันไดเหยียบขึ้นนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำให้เลยนะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่เลย Rocco เลยนะคะ นี่ ด้านหลังของตัวรถนะคะ จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็มาที่ตัวเหยียบขึ้นบันไดด้านหลังนะคะ เป็นสีดำให้แบบนี้เลยนะคะอ่า และนี่ก็จะเป็นรอบคันของตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งรับเข้ามานะคะ ใครที่มองหาอยู่สนใจอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ปี สองพันสิบเก้า ราคา แปดแสน นะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมเลขไมล์ที่วิ่งใช้งานนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ นี่เลย ตัวแม็ทจะได้เป็นแม็ทเดิมเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็พร้อมยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยเนาะ นี่ สวยๆเดิมๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ไม่มีกอไม้ด้วยนะ เป็นไม้แท้ไม้เดิมจากเจ้าของเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลย สำหรับด้านหน้าตัวรถก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยมากเลยนะคะสำหรับ Toyota คันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าสำหรับตัวด้านในนะคะ จะมีลูกเล่นอะไรให้เรารับชมกันบ้าง อ่า ถัดมาด้านในเลยนะคะ ตัวตัวด้านในตัวรถนะคะ ลูกค้าคันนี้จะมาเป็นภายในนะคะ เป็นสีดำเลยนะคะ นี่เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมเบาะเป็นเบาะหนังสีดำให้ด้วยนะคะ เบาะใหม่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ถือว่าสะอาดมากๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงเนาะอ่าสำหรับคันนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าใหม่มากๆเลยขนาดตัวนี้นะคะพลาสติกนะคะ ยังไม่มีการแกะออกเลยนะ นี่ ด้านในตัวรถถือว่าใหม่ๆเลยนะคะ ใครที่ได้รับคันนี้ไปคุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะ นี่ สวยๆเลย ถัดมานะคะ ด้านตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีลูกเล่นให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมทั้งสองข้างเลยนะคะ ด้านหน้าจอโชว์ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมตัวหน้าจอนะคะ แบบสัมผัสแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกเล่นต่างๆด้านล่างสามารถใช้งานได้หมดเลยทั้งคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้ให้กับลูกค้าสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะคะ ลูกค้าถ้าใครอยากดูรายละเอียดภายในนะคะ แบบชัดๆนะคะ เอ่อสอบถามนุชมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมให้นะคะ นี่เลยสวยๆถัดมาด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะมาพร้อมนะคะ เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่พิเศษเลยนะคะ คันนี้นะคะ จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะ นี่สวยๆเลย สามารถพับขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็พับลงได้นะคะ ก็พับลงได้เลยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ แอร์ด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากๆ เย็นๆเลยนะคะนี่ ด้านหลังตัวรถถือว่าโอเคใช้งานแบบสะดวกสบายกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จัดยอดได้นะคะ เต็มเลยสำหรับใครที่เครดิตดีนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อสดคันนี้นะคะ มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ทางร้านเก็บ แวต แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ สนใจรีบโทรมาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์เรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ